ก็รู้สึกดีใจครับก็ อิ่มอกอิ่มใจนิดนึงเพราะว่ามีแฟนคลับมากันเยอะแล้วก็ได้เห็น teaser เป็นครั้งแรกก็รู้สึกหายเหนื่อยขึ้นครับเพราะว่าเราก็ทำงานกันมานานมากหลายเดือนมากแล้วก็
อืม
ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันแต่วันนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
ก็ผมค่อนข้าง ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับก่อนขึ้นตอนที่นั่งอยู่ก็คือแบบ ค่อนข้างเกร็งเพราะแบบลุ้นไปว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนแรกอ่ะ พี่ๆเขาบอกเขาดูไปบ้างแล้วบางคนแล้วผมก็เอ้ยดูด้วยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ก็เลยมารอลุ้นกับทุกคนตอนนี้ครับ ก็รู้สึกดีมากเลยครับเพราะว่าเราก็ทุ่มเทให้กับเรื่องนี้ มากเลยครับก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
พอได้เห็น teaser ออกมาแล้วเป็นไงคะได้ดังใจเราบ้างไหม
ก็รู้สึกดีครับรู้สึก happy ครับก็ต้องชมทีมตัดต่อด้วยที่ตัดต่อออกมาแล้วมันสนุกแล้วก็น่าสนใจครับ
ใช่ เออใช่ใช่
ก็ดีใจครับดีไหมโอเคไหม
ดีเลยครับก็
เบนว่าไง
ใช่มันก็แบบมีหลายจุดที่เซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกเราก็ไม่ได้ คิดคือยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดมาแล้วมันเป็นออกมาเป็นแนวไหนอะไรยังไงแต่เขาก็เล่ามาค่อนข้างกระชับนะก็ดูแล้วก็ไม่รู้สึกเหมือนกับว่า4-5
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นาทีอะไร
เออก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่4
ไม่รู้สึกว่ามัน
นาทีที่มันยืดยาวใช่แบบรู้สึกว่ามันก็กระชับดีครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ถามไปแล้วเนาะถามเรื่องของเคมีคู่เรา
ครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้คือเราแบบว่าเริ่มสนิทกันมากขึ้น
ครับ
สำหรับตัวเราเองอะค่ะเป็นยังไงบ้างกับการทำงานร่วมกัน
ก็
ก็โอเคนะครับก็ดีนะครับก็
ใช่ครับ ใช่ใช่
ตอนแรกๆก็แบบเกร็งๆก็แบบเดินมาก็พี่แมนสวัสดีครับ
happy ใช่
ก็เกร็ง
แล้วตอนนี้อะแล้วตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้ล่ะ
ๆดีพี่ <laughs> ก็
<laughs> ตอนนี้เขาก็ตบไหล่ผมนิดหน่อยเอ้ยว่าไงพี่ <laughs>
ชิวๆหน่อย ว่าไงพี่
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าพอแบบประกาศมาว่าเอ้ยพี่แมนเป็นแบบว่าเจ๋งเนาะน้องเบนเป็นพับอย่างเงี้ยแล้วคือแฟนๆแบบว่าแบบได้ตอบรับดีมาก
ก็ดีใจครับที่แฟนๆ happy แล้วก็คิดว่ามันเหมาะกับ character ของเราสองคนก็รู้สึกโล่งใจไปประมาณหนึ่งเหมือนกันครับก็รู้สึกดีครับที่มันตรง character
ก็ คล้ายกันครับก็รู้สึกดีใจที่ว่ามันสามารถตามที่แฟนๆชอบได้ก็ ทางพวกเราสองคนแล้วก็คนอื่นก็พยายาม
เราก็พยายามทำงานก็พยายามป่รับอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยลงรอยกันให้มันเข้ากับตัว character ใช่
พัฒนาแล้วก็ ใช ให้ได้ดีที่สุด ครับ ก็พยายามปรับให้ได้ดีที่สุด
ใช่ก็ไม่อยากทำให้แฟนๆผิดหวังใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้ก็มันก็ดัดแปลงมาจากนิยายหนังสือครับมันก็มี
ครับ ใช่ที่ดังที่ดัง
requirement มันก็มีอะไรที่มันต้อง follow มันมีอะไรที่มันต้องตามมันมี่อะไรที่มันเจาะจงซึ่งเราต้องทำให้มันคล้ายให้มันเหมือน
ใช ใช่เพราะว่าพี่ซัมเมอร์นะเขียน เขียนมาดีมากเลยครับ <laughs>
แต่เราพร้อมที่จะเป็นเจ๋งพัดกันเต็มที่แล้วเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็เป็นเจ๋งพัดกันมาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆเราก็ถ่ายกันมาใกล้ใกล้จะจบแล้วเหมือนกันครับก็เหลืออีกไม่กี่คิว
ใช่ครับ ใช่เพราะอย่างที่พี่ติบอกก็ประมาณเท่าไหร่80-90% แล้ว
80% 90%แล้วก็
ก็ผมว่าก็ได้พอสมควรเนาะ
ใช่ใช่ก็ครับก็ใช่
ได้พอสมควรครับ <laughs>
เบนเขาดูแบบว่าคล่องขึ้นมากเลยนะคะจากวัน วงสรวงจากวันแรกใช่ไหมพี่แมนเป็นไงบ้าง
ครับใช่ครับ เบนเขาช่ำชองเล่าอีกหน่อยผมให้เบนพูดหมดทุกอย่างผมยืนหงิมหงิมอยู่ข้างๆดีกว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ต้องอดใจรอแค่ไหนคะเนี่ยเราตั้งเกือบเดือนเนาะที่แฟนๆจะได้ดูใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ก็เร็วๆนี้แล้วครับประมาณเดือนเมษาน่าจะวันที่ 18 ครับน่าจะช่วงเวลาประมาณ5 ทุกวันอังคาร5ทุ่ม
ใช่ 18 นะครับก็ทุกวันอังคาร5 ทุ่ม ที่ช่องวัน 31 ครับ
ทางช่องวัน
แล้วก็ uncut version ที่ VTV นะครับ
VTV ใช่ใช่ครับ
ฝากให้แฟนๆแบบว่า
ก็
มั่นใจว่าเราเป็นเจ๋งพัทที่แฟนๆรอคอยแน่นอน
ครับผมก็ <laughs> ฝากซีรีส์ค่อยๆรักด้วยนะครับผมก็เล่นเป็นเจ๋ง
ผมก็พัดนะครับ
เบนก็เล่นเป็นพัดก็เราก็ทำกันเต็มที่สุดเต็มที่อย่างที่สุดแล้วก็
เต็มที่ครับ ทั้งทีมงานนักแสดงครับ
ใช่แล้วก็ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เราสองคนมันยังมีตัวละครอีกหลายตัวในออฟฟิศที่แบบเข้ามาเติมเต็มแล้วก็สร้างสีสันให้เนื้อเรื่องทั้งหมดมันสนุกแล้วก็มีสีสันแล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนมีทั้ง
ใช่ ใช่
comedy มีทั้งดราม่ามีทั้งโรแมนติกก็ครบรสครับก็ติดตามชมกันได้ครับเร็วๆนี้ครับ
ครับผม
การทำงานกับอัพเป็นไงบ้างคะ
การทำงานกับอัพก็สนุกมากครับใช่แต่ด้วย บทบาทที่บางทีก็คุยกันตลกๆว่าเอ้ยเมื่อไหร่เรามันจะไอ้นี่กันผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเอาไว้ไปดูกันดี
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
เดี๋ยวเอาไปดูกันดีกว่าก็สนุกมากครับทำงานกับอัพก็อัพน่ารักอัพ friendly ตลอด่ใช่ดีครับสนุกมาก
ใช ใช่ครับ
พี่แมนไม่อยากพูดเยอะเบนพูดเยอะหน่อยเร็ว
ได้สิครับ ผมพูดให้เลย ก็กับพี่อัพก็ พี่อัพเหมือนเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งของผมครับ ด้วยความที่ผมก็เด็กที่สุด แล้วก็พี่เขาก็มีประสบการณ์ในการแสดงเยอะมากเลยครับ ก็พี่เขาก็คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยแบบเวลาที่บางทีมีซีนอารมณ์เขาก็จะคอยช่วยว่าเออ ลองคิดแบบนี้ดูดีไหมเขาก็ไม่ได้แบบ force ผมไม่ได้บังคับ แต่เขาแบบให้คำแนะนำให้เราเข้าใจอธิบายอะไรแบบนี้ ว่าเราอาจจะมีไอเดียในการทำอารมณ์แบบนี้ได้บ้าง ซึ่งผมก็นำปรับไปใช้อันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็ ไปเรื่อยๆครับ ก็ สนุกดีครับ ทั้งกับพี่อัพกับพี่แมนครับ
โอเคค่ะฝากค่ะอยากเป็น
โอ้ย
ของ ฝากเป็นฝากแฟนไทยแล้วก็ฝากแฟนอินเตอร์ด้วยละกัน
ก็อยากพูดไหม ก็
ก็
<laughs> โอเคมึงภาษาเอาไงโอเค
อังกฤษหรือยังไงไม่รู้ พวกเราช่วยกันพูดป่ะ
yeah โอเคได้ครับ
โอเค ก็ for อันนี้คือพูดทั้งหมดหมายถึง
ยังไงก็ได้เลยค่ะ
For international fans all around the world that been following the news and been following step by step ค่อยๆรัก we just want to let you know that it's
We all do our best.
we all do our best and it's gonna come out pretty soon next month on the 18th of
Did our best. April.
April. We all will get
กี่โมงอะ
ประมาณ
11 on 11 p.m.
11
at the 131 channel and also the uncut version in VTV.
So it's pretty soon that you guys gonna get to watch it together with us.
ครับผมก็ฝากซีรีส์ค่อยๆรักด้วยครับ ทางช่องวันทุกวันอังคาร5ทุ่มก็วันที่ 18 เป็นตอนแรกครับ รับรองว่าสนุกครับ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ